สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 มีนาคม 2565 นะครับผมก็มาอัปเดตเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะสำหรับในช่วงนี้ถ้าใครนะครับตกงานหรือว่างงานอยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของสำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานมีคลิป TikTok เหมือนเดิมนะครับมาแบ่งปันอัปเดตถึงเงื่อนไขสำคัญ แล้วก็วิธีการนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนกรณีว่างงานเพื่อรับเงินชดเชยนะครับผมซึ่งก็มีสิ่งที่ให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงวิธีการนะครับผมนะในคลิป TikTok ที่เป็นรายการใหม่ของสำนักงานประกันสังคมนะครับเดี๋ยวไงไปดูทางด้านของเจ้าหน้าที่อัปเดตแล้วก็แบ่งปันว่ามีเงื่อนไขสำคัญและกระบวนการขั้นตอนอย่างไรนะครับผมนะในช่วงนี้นะครับเพื่อจะรักษาสิทธิ์รวมไปถึงในเรื่องของการขอชดเชยกรณีที่ท่านว่างงานนะครับผมเรียนเชิญครับ
โถยทำไมกูต้องตกงานตอนนี้วะ ไหนจะค่ากาแฟ ไหนจะค่ารองเท้าวิ่ง ทุย
ไม่ต้องห่วงนะคะ แต่รอพี่ขายของแป๊บหนึ่ง รู้ยังตกงานไม่ต้องตกใจไม่ต้องเก๊กซิมไป ผู้ประกันตนที่จะได้รับสิทธิกรณีว่างงาน จะต้องมีการส่งเงินสมทบมาแล้วอย่างน้อย 6 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนการว่างงาน กรณีผู้ประกันตนที่ว่างงานหรือสิ้นสุดสัญญาจ้าง จะได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงานในอัตรา30%ของค่าจ้าง เป็นระยะเวลาไม่เกิน 90 วัน แต่กรณีผู้ประกันตนที่ถูกเลิกจ้าง จะได้รับเงินทดแทนในระหว่างว่างงานในอัตรา50%ของค่าจ้าง ระยะเวลาไม่เกิน 180 วัน โดยผู้ประกันตนสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ง่าย ๆ ผ่านเว็บไซต์กรมการจัดหางานในระบบ e-service แต่การลงทะเบียนครั้งแรก ต้องลงทะเบียนขอใช้บริการ เพียงกรอกข้อมูลส่วนตัว และยืนยันตัวตนก่อน พร้อมกับกำหนดรหัสส่วนตัวด้วย จากนั้นเข้าระบบล็อกอิน โดยใช้ User Password ที่คุณกำหนดไว้เมื่อสักครู่ เพื่อลงทะเบียนว่างงาน กรอกข้อมูลรายละเอียด พร้อมแนบไฟล์บัญชีธนาคารหน้าแรกใน 10 ธนาคารตามนี้ นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย อย่าลืมรายงานตัวตามกำหนดนัดหมายทุกเดือน เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน เหมือนเดิม คลิกที่ปุ่มบันทึก เพื่อยืนยันการรายงานตัว จากนั้นก็รอรับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารได้เลย ย้ำอีกครั้ง ผู้ประกันตนไม่ต้องเดินทางมาที่ประกันสังคม และไม่ต้องยื่นเอกสารอีกนะคะ โอเคนะน้อง สวัสดีค่ะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
เอาละนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลเนาะกรณีว่างงานสะดวกง่ายนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปนะครับประกันสังคมซึ่งท่านก็ต้องดำเนินการตามที่ว่าไว้นี้นะครับผมซึ่งก็มีเว็บไซต์นะครับทีนี้นะครับถ้าเราสรุปให้ท่านได้เห็นเนี่ยนะครับในกรณีที่ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของนะครับผมนะการแนะนำผู้ว่างงานซึ่งก็จะต้องมีหน้าตาในระบบนะครับที่บอกว่าขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานนะซึ่งเขาก็มีกระบวนการขั้นตอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนแรกก็คือในเรื่องของการขึ้นทะเบียนนะครับในการขึ้นทะเบียนเนี่ยนะครับเขามีการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมครับถ้าเราเข้าไปในส่วนของเว็บไซต์มันก็จะมีในส่วนของการกรอกรายละเอียดต่างๆเพื่ออะไรครับเพื่อให้ท่านเนี่ยนะครับผมกรอกข้อมูลนะไม่ว่าจะเป็นการลาออกหรือเลิกจ้างก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะดำเนินการได้ลงทะเบียนได้นะครับเสร็จแล้วเมื่อท่านดำเนินการสมัครหรือขึ้นทะเบียนเรียบร้อยเขาก็จะมีให้ท่านเนี่ยดำเนินการอะไรครับรายงานตัวในกรณีที่ท่านแจ้งนะครับสถานะว่าท่านเนี่ยมีงานทำหรือยังไม่มีงานทำอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะรายงานตัวได้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับนะขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้ท่านตรวจสอบสถานะการรับผลประโยชน์ทดแทนนะครับและนี่ก็เป็น3ขั้นตอนใหญ่ๆนะที่มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับผมนะทีนี้ในรูปแบบเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าถ้าท่านเข้ามานะครับใน Data Center นะครับของนะครับ SSO ใช่ไหมครับเว็บไซต์นี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นในเรื่องของการที่ให้ท่านเนี่ยจะเข้าสู่หรือการลงทะเบียนนะครับท่านจะต้องเข้ามาในการลงทะเบียนเสียก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะก็จะต้องนะครับมีรหัสผ่านแล้วก็ password ตามที่เจ้าหน้าที่แบ่งปันเลยนะครับผมก็ยังไงลองศึกษาข้อมูลนะครับเพิ่มเติมดูนะครับแล้วก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายท่านที่อยู่ในช่วงของการว่างงานหรือตกงานในช่วงนี้นะครับแล้วก็อยู่ในมาตรา 33 และในระหว่างนี้เนี่ยนะครับผมนะท่านก็สามารถที่จะขอชดเชยนะครับกรณีว่างงานตรงนี้ได้เช่นเดียวกันก็อย่าลืมรักษาสิทธิ์ด้วยนะภาพประมาณนี้นะครับเอาละและถ้านะครับมีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์นะครับกับสมาชิกรวมไปถึงในเรื่องของผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 39 หรือ 40 ก็จะนำมาอัปเดตกันอย่างนี้อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับและถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ